ันนี้มาเที่ยวสวนเสือกันนะคะเคตันอยากมามากเลยเจก็อยากมาใช่ไหมคะ 再见。 เขายังไม่ถูกมาดูหมูกันหูอุดๆอเออเรียกหมูดิโอเครัเเคคม่เอค xóm một xóm đã nói lại không nào bắt ta chờ đợi và chờ đợi được đâu

เสียแม่ดูไหนนี่เด็กบดเลยฮะเพราะว่าคยกินนะังพี่เข้ามา